สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการใส่ราวจับ เดินในห้องน้ำนะครับกันลื่นกันล้ม สำหรับบ้านใครมีผู้ป่วยหรือว่ามีผู้สูงอายุ รับรองว่าคลิปนี้มีประโยชน์แน่นอนครับอันนี้ช่างเล็กก็ เนี่ยแบบนี้เลยครับท่านผู้ชม แต่วันนี้จะใส่อีกข้างหนึ่งของห้องน้ำนะครับ ตรงนี้จะมี รู3รูที่ช่างเล็กเจาะไว้เรียบร้อยแล้ว นี่ตรงนี้เลยแล้วก็ใส่พุกเข้าไป เป็นพุกพลาสติกเบอร์7นะครับท่านผู้ชมจะเป็นเบอร์7หรือเบอร์8ก็ได้ แล้วก็ใส่แล้วแต่เรา ถนัดแล้วเราชอบ พอแหย่เข้าไปก็ใช้ค้อนต่อเข้าไป ราวผ้าราวจับเดินในห้องน้ำครับเป็นสแตนเลสหรือเป็นอะไรก็แล้วแต่มันมีขายทั่วไปในร้าน อย่างเช่น ไทยพัสดุหรือโฮมโปรอะไรพวกนี้ หรือร้านขายเกี่ยวกับอุปกรณ์ชักโครกเกี่ยวกับราวผ้าอะไรพวกนี้มันมีครับท่านผู้ชมเราไปถามดูถ้าอยากได้นะ แล้วก็เลือกเอาตามที่ เราชอบ เหมาะกับการใช้งานของ ตัวเราเองครับ อันนี้มันก็จะมีใส่พุกแล้วก็ใส่หน้าแปลนใส่เพจเข้าไปครับมันเป็นเพจที่เป็นหน้าเรียกว่าเป็นหน้าแปลน3น็อต3ตัว แล้วก็ขันเข้าไป ทั้งสองข้างเลยนะ เราอันนึงมันจะมีเพจทั้งสองข้างเนี่ยแบบนี้ ไม่ยากครับท่านผู้ชมเราก็จับมาเทียบแล้วก็ mark ดูแล้วก็เจาะพอเราขันแน่นแล้วก็เอานี้มาใส่แบบนี้ แบบนี้เลยนะ มันจะมีล็อกน็อตตัวหนึ่งสำหรับล็อกมันครับน็อตหกเหลี่ยมตัวเล็กๆมันจะมีแถมมาให้ เราไม่ต้องไปซื้อนะมีแถมมาให้ พอใส่ไปแล้วก็ใช้น็อตล็อกเข้าไปเลยแค่นั้นเอง ไม่ยุ่งยากเลย แล้วก็ขันไขควงก่อนขันน็อต ที่ยึดกับเพจให้มันแน่นก่อน น่าใช้มากๆนะครับท่านผู้ชมเนี่ยเป็น ราวจับสแตนเลสนะแข็งแรงมาก รับรองไม่มีหัก เน้นนะครับสำหรับบ้านใครมีผู้ป่วยหรือมีผู้สูงอายุก็ช่วยได้เยอะมากๆเลย การคุณพ่อคุณแม่ของเราล้มในห้องน้ำมันก็ช่วยได้เยอะมากเพราะว่าช่างเล็กมาติดตั้งมาหลายที่แล้วลูกค้า ชื่นชมมากเลยครับแล้วก็ชอบมากครับ อันนี้คือ ราวจับเนี่ย บางท่านอาจจะไม่รู้ที่ซื้อที่มาเราก็ไปซื้อให้นะครับแต่เราแนะนำว่าอย่าให้ไปซื้อเองเพราะว่า มันจะเหมาะกับการใช้งานของท่านเอง ถ้าให้ช่างไปซื้อให้อาจจะไม่ถูกใจนะครับ พอใส่เข้าไปแล้วก็มันแข็งแรงมากนะครับผู้ชมสามารถ จับแล้วก็ให้มั่นคงแข็งแรงได้เนี่ยโยกได้สบายๆเลย อันนี้ความยาวของมันประมาณ60 เซน เป็นราวสั้นสำหรับจับตรงประตูทางออก ทางเข้าของห้องน้ำ
ก็ใส่น็อตล็อกตัวล่าง แล้วก็หมุนฝาเข้าไป ฝาตรงนี้มันจะเป็นเกลียวนะครับท่านผู้ชมมันเป็นเกลียวทั้งสองอันเลยนะ หมุนเข้าไป หมุนให้แน่นเลย ก่อนจะหมุนฝาก็ต้องใส่น็อตล็อกให้มัน แข็งแรงนะครับ เผื่อ เดินมาแล้วพยุงตัวแล้วมันเกิดมันโยกมันขยับได้มันจะล้มเอา เราต้องมั่นใจแล้วให้มันแข็งแรงทนทานไปเลย ล็อกล่างล็อกบนให้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็หมุนฝาเข้าไป อันนี้ก็หมุนฝาเข้าไป ลองจับลองยกดูแข็งแรงมากเลยครับท่านผู้ชมขอบคุณทุกการรับชมขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับสำหรับการติดราวจับเดินในห้องน้ำก็เสร็จงานครับผม